สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamYa Channel นะฮะ ก็วันนี้ก็เป็นเรื่องโควิดนะฮะ แต่ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะฮะ ก็ในการใช้ชีวิตก็คือชีวิตครอบครัวนะฮะ หรือชีวิตคู่นะฮะ วันนี้มาพูดเรื่องของเหตุผลที่คนเลิกกันในช่วงโควิด -19 นะฮะ มาดูว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะ มันมี การศึกษาวิจัยนะใน หลายๆประเทศนะฮะ ในช่วงโควิดนี่แหละ เกิดอัตราการหย่าร้างเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากนะฮะ ในอังกฤษนะฮะ อันนี้เขาทนท่ามกลางช่วงเวลาของโควิดเนี่ย นะครับ ก็รวมไปถึงสหรัฐจีนและสวีเดนด้วยนะครับ บทความนี้โดยคุณกันเอี่ยมอินทรานะฮะ นับเป็นสงกรานต์ที่2แล้วนะครับ อันนี้พอพูดถึงไทยกันนะฮะ ที่เราต้องเฉลิมฉลองกันแบบเงียบๆนะฮะ ท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด การกลับบ้านมารวมญาติรดน้ำดำหัวถือเป็นการแสดงออกถึงความรักในช่วงเทศกาลของคนไทยนะฮะ ทุกๆปีเราก็มารดน้ำดำหัวกันอย่างมีความสุข แต่2ปีที่ผ่านมานี้ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะ ด้วยความระบาดของด้วยการระบาดของโควิดนะฮะ ทำให้การแสดงออกถึงความรักในช่วงเทศกาลเหล่านี้ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะฮะ กลายเป็นว่าเราต้องมารักษาระยะห่าง กันเนี่ย กลายเป็นว่าการรักษาระยะห่าง แต่ก่อนเคยใกล้ชิดกัน การรักษาระยะห่างเนี่ย กลายเป็นการแสดงออกถึงความรักที่เหมาะสมที่สุดในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้นะฮะ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะฮะ เราก็เลยคุ้นชินกับการดำรงชีวิตในแบบสังคมนะฮะ แต่โควิดมาส่งผลกระทบ ความสัมพันธ์ในสังคมเราอย่าง ทุกด้านนะฮะ เริ่มตั้งแต่ครอบครัวเพื่อนคู่รักการทำงานการเข้าสังคมเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญนะฮะ การล็อกดาวน์ปิดเมืองส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันอย่างมากนะฮะ ดังนั้นการรักษาความสัมพันธ์ให้ดีนะฮะ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการ ดำเนินชีวิตในช่วงนี้นะฮะ มีบทความที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งนะฮะ จากสำนักข่าว BBC นะฮะ ของอังกฤษก็รู้อยู่นะของอังกฤษ พูดถึงเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดอัตราการหย่าร้างสูงขึ้นอย่างมากในอังกฤษในช่วงวิกฤตโรคระบาด บทความชิ้นนี้อ้างอิงตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับ การยุติความสัมพันธ์ อาทิ ฟ้องหย่านะฮะ การค้นหา search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเรื่องของการยุติความสัมพันธ์ และยอดรายรับจากบริษัทกฎหมายในการฟ้องหย่านะฮะ สิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็คือตัวเลขเหล่านี้ ซึ่งรวบรวมจากประเทศต่างๆ อาทิอังกฤษ สหรัฐ จีน สวีเดน ชี้ให้เห็นในทางเดียวกันนะฮะ และอาจจะกล่าวว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะฮะในช่วงนี้นะฮะ บทความนี้ชี้เห็นถึงอัตราการแยกทางนะฮะ การหย่าร้าง เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงโรคระบาดนะฮะ และแนวโน้มเนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างนี้ด้วยนะฮะ เป็น linear เลยทีเดียว พื้นที่ส่วนตัวและเวลานะครับพูดถึงประเด็นนี้นะฮะ พื้นที่ส่วนตัวและเวลานะฮะถือเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบนะฮะ การปิดเมืองนะฮะ นะฮะอยู่บ้านนะฮะนอกจากจะเพิ่มเวลาให้คู่รักได้อยู่กระหนุงกระหนิงกันมีเวลาด้วยกันมากขึ้นแล้วยังหมายถึงนะฮะพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนของผัวเมียลดลงนะฮะเพราะต้องอยู่ด้วยกันพื้นที่ส่วนตัวต่างคนปกติ คนเคยไปอยู่ที่ทำงานเนาะบางคนก็ไปมี เวลาเฉลิมฉลองกับเพื่อนในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ถูกลดลงกลับได้มาอยู่ด้วยกัน มันติดเกาะด้วยกันนะฮะ หากวัดจากสถิติแล้วนะฮะอาจกล่าวได้ว่าการยุติความสัมพันธ์นะฮะมีรูปแบบและเงื่อนเวลานะฮะ ความถี่และจำนวนของการหย่าร้างเนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะฮะหลังจากช่วงเวลาหยุดยาวต่างๆนะฮะ ที่คู่รักและครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกัน เราอาจจะมองว่ามันดีเนาะแต่ว่าพออยู่ร่วมกันนานๆเนี่ยเขาบอกว่ามีแนวโน้มที่มันสูงขึ้นนะฮะหย่าร้างสูงขึ้น ซึ่งในกรณีของสังคมตะวันตกเนาะตะวันตกในช่วงอย่างช่วงคริสต์มาสหรือหยุดปิดเทอมนะ จึงสามารถพูดได้ว่าการปิดเมืองจากโควิดเสมือนหนึ่งเอาเทศกาลเหล่านี้มาเชื่อมต่อกัน คริสต์มาสนะฮะ spring break ปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยมาเชื่อมกันนะฮะ ก็แล้วก็แบบว่ามันเชื่อมแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะฮะจึงไม่น่าแปลกใจเลยหากจำนวนของการหย่าร้างนะฮะจะเพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญนะครับปัญหาหลักที่พบในคู่หรือครอบครัวที่เลือกยุติความสัมพันธ์หรือเลิกกันนะฮะหย่าร้างกันเนี่ย ก็คือภาระงานบ้านนะฮะ ปกติคุณสามีไม่เคยทำเลยนะฮะก็เลยต้องมาทำการดูแลบุตรอันนี้ก็สำคัญใครมีลูกคงจะรู้ ถ้าแบบถูกแบบโยนงานนะเธอดูลูกสิเธอดูลูกสิโอ้ไม่โอเคนะฮะ การดูลูกมากขึ้นนะฮะการจัดสรรแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างไม่สมดุลนะฮะ บางคนก็เมียท้องอยู่นะฮะนี่เธอไปทำนั่นทำนี่นะฮะ ก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจได้นะฮะ ก็ลูกปิดเทอมอีกนะฮะก็ต้องมาดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะความเครียดเพิ่มขึ้นจากการกักตัวก็มีครับคือโดยลำพังการกักตัวก็เครียดอยู่นะฮะและภาระหน้าที่งานที่อาจเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วส่งผลสุดท้ายอาจจะเกิดความรุนแรงในครอบครัวได้นะครับ ปัญหาที่หนักใจต่างๆจนบางครั้งอาจจะเรียกได้ว่าทำให้คนในบ้านจิตตกได้นะครับ รวมไปถึงนะฮะปัญหาจากภายนอกนะฮะนอกจากปัญหาในใจแล้วเนาะจิตตกแล้วเนี่ยมันยังมีปัญหาภายนอกก็คือเศรษฐกิจตกต่ำหดตัวนะฮะจึงทำให้รายรับในครอบครัวลดลง หรือเงินเดือนลดในบางกรณีส่งผลให้ คุณภาพชีวิตตกต่ำลงใช่ไหมล่ะเคยใช้เงินเท่านี้ในการเพื่อจะคงสภาพคุณภาพชีวิตได้ขนาดนี้แต่ รายได้มันลดเนาะก็เลยต้องลดคุณภาพชีวิตลงการใช้จ่ายลดลงนะฮะทำให้ต้องมานั่งจัดลำดับความสำคัญในการใช้จ่ายนะฮะ ก็นำมาสู่ความขัดแย้งนะฮะของคนเรานะฮะ ก็ปกติเคย ซื้อเสื้อผ้าเท่านั้นเท่านี้นะฮะเราต้องโอนเงินให้โอนเงินให้เนี่ยต้องจำกัดนี่เธอลดลงลดรายจ่ายหน่อยนะอะไรเงี้ยประหยัดหน่อยช่วงนี้อะไรอย่างงี้ มันก็เกิดความขัดแย้งในใจนะฮะความสัมพันธ์ในแต่ละครอบครัวและในแต่ละคู่ล้วนเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนนะฮะ มีความพิเศษและเป็นเอกลักษณ์นะฮะในแต่ละครอบครัวในแต่ละคู่ แต่สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากบทความนี้ก็คือแนวทางในการรักษาความสัมพันธ์ในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้นะฮะ จากวิถีชีวิตประจำวันที่ต้องเปลี่ยนไปนั่นคือ 1 จัดการและแบ่งหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละครัวให้เกิดความสมดุลนะฮะไม่ต้องมานั่งน้อยใจเกิดไบแอสกันนะฮะและ 2 ลำดับความสำคัญในการใช้จ่ายนะฮะจากรายรับที่อาจจะลดลงในช่วงนี้นะครับ โอเคผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ